เจ้าอีเจ้าอี มีดีหล่นใส่ มีขีดข้างท้าย อยู่ปลายท้ายร่ม มีขีดหล่นใส่ อยู่ปลายท้ายร่ม สระอี อยู่บนพยัญชนะ ออกเสียงว่าอี ดออีดี ตออีตี มออีมี สออีสี ชออีชี ออีอี กออากา อีกา ชออะชะ นออีนี ชะนี ทออีที วออีวี ทีวี ต่อมามาทายคำกันค่ะเด็กๆ คำนี้อะไร ใช้ครอบอาหาร ของคาวของหวาน ป้องกันแมลง ขึ้นต้นด้วยสระอา ลงท้ายด้วยสระอี คิดดูดีๆสิคะ ว่าคำนี้คำว่าอะไร